กำลังจะถึงนครราชสีมานะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนใจนะครับเดี๋ยวลงที่นครราชสีมานะ ราช้าอยู่สามสิบนาทีเลยนะครับ โอ้โหผู้โดยสารรอขึ้นเยอะเลยครับ
ชาเย็นชาเย็นนมเย็นสิบบาทครับ
โอ้ยรอขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลงรถครับ
ผู้โดยสารโปรดลงจากรบกวนทองกรุณาจอดสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากบนรถที่ถูกต้องและ
มีรถมานะครับ เฮ้ยผมจำไม่ได้นะขบวนสี่สอง อะไรสักอย่าง <laughs> เพื่อนๆท่านไหนทราบก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ น่าจะ ขอนแก่นชุมทางแก่งคอยนะครับแต่ผมจำหมายเลขขบวนไม่ได้ พอดีไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะครับ ตอนนี้ขบวนสองสามสามก็ จอดรออยู่นะครับ พอเดี๋ยวสักพักก็น่าจะออกแล้วละครับ ก็มาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่มานครราชสีมา ตอนที่ฟ้ายังไม่มืดนะครับ เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าที่ผมมานั้นมาถึงประมาณหกโมงกว่าแล้วครับมืดตื้อๆเลยครับ นี่ตรงนี้ก็มีตู้เก่าๆอยู่นะครับ นี่ครับขอนแก่นชุมทางแก่งคอยจริงๆนะครับ แต่จำหมายเลขขบวนไม่ได้นะ นะครับเดี๋ยวสองสามสามก็น่าจะออกแล้วครับเปิดไฟแล้วนะครับ จริงๆผมตีตั๋วขบวนสองสามสามที่ สุรินทร์เลยนะครับปลายทางเลยนะ นี่มันต้องแบบนี้นะครับ เสียงวีดฝันใจของผมนะ ชื่อเรียกยากไปหน่อยนะ <laughs> จี อี เอ หัวนี้สีสวยด้วยนะครับโอ้โห สี่ห้าสองสามนะครับ นี่ก็ โหยังเต็มทุกคันเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์เลยนะครับคนเดินทางกันเยอะพอสมควรนะครับ
กันที่นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
นะครับผ่านไปเรียบร้อยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ